สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคมครับ สูตรคำนวณมือฮานอยไลน์ ID ครับ KTV 999 จานลีโอลิชนะครับ เมื่อวานนี้เราทำสูตรเด่นบนเด่นล่างเข้ามาทั้ง 2 สูตร แต่คลิปนี้จะเป็นเด่นล่างครับ เด่นบนลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะ มาดูกันครับเด่นล่างจะเป็นอย่างไรในวันนี้สูตรต่อเนื่อง วันนี้ 14 สิงหาคมสูตรนี้ครับ เด่นล่างเราคำนวณได้เลข 124 ผลการออกออก 21391 จะเห็นว่าเลข 1 ครับ เข้าในตำแหน่งหน่วยล่าง 1 เข้าหน่วยล่างนะครับ 1 เข้าหน่วยล่าง 2 กับ 4 เป็นตัวดับ ยังไงก็มีตัวดับแน่ๆครับในสูตรนี้นะครับ 2 กับ 4 เป็นตัวดับ 1 เข้ามาตำแหน่งหน่วยล่าง นะเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นสูตรเก่าเล่าใหม่แล้วครับ ให้ไป 1 ดาว สถิติเมื่อวานนี้กี่งวดครับ 10 งวดนะ 10 งวด ก็เป็น 11 งวด วันที่ 15 สิงหาคม 65 สูตรเมื่อวานนี้เราใช้สูตรหลักไหนครับ หลักร้อย บวกหลัก 10 ล่าง 2 ครั้ง บวกหลักหน่วยล่าง แล้วไปบวก 1 บวก 1 บวก 2 คงที่ เอาละครับ มาดูกันเมื่อวานนี้เราคำนวณกันถูกต้องไหม หลักร้อยบวกหลัก 10 ล่าง 2 ครั้งนะครับ เราจะคำนวณต่อเนื่องกันเลยนะ เพราะสูตรเก่าเล่าใหม่ละ3บวก7เป็น 10 บวก 7 อีกครั้งเป็น 17 บวก 3 เป็น 20 บวก 1 คงที่เป็น 21 เลข 2 หลักเอาหลักหน่วยครับ 21 เอาเลข 1 1 เดินหน้า 1 ได้ 2 2 เดินหน้า 2 ได้ 4 1 2 4 ออกอะไรครับ2 1 3 9 1 1 เข้าตำแหน่งหน่วยล่างเรียบร้อยครับ เด่นล่างนะครับ เด่นล่างสูตรนี้ เอาละครับ วันนี้จะคำนวณต่อเนื่องเดี๋ยวทวนนิดนึงครับ ดูสถิติย้อนไปนิดนึงนี่เมื่อวานนี้เราคำนวณกันหลักร้อยบวกหลัก10ล่าง2ครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวก1บวก1บวก2คงที่นะครับ8บวก6เป็น14บวก6อีกครั้งเป็น20บวก9เป็น29บวก1เป็น30 30เอาหลักหน่วยของ30ก็คือเลข0 0เดินหน้า1ได้1 1เดินหน้า2ได้3 0 1 3เด่นล่างออก1 8 1เข้าตำแหน่ง10ล่าง0กับ3เป็นตัวดับ งวดต่อมาครับอาจารย์จะไปเลยนะครับทีนี้เพราะเป็นสูตรเก่าละย้อนดูคลิปเมื่อวานได้ครับ คำนวณได้2 3 5 6 2 7 2เข้า10ล่าง3 5เป็นตัวดับ คำนวณได้3 4 6 6 6 3นี่เข้า2ตัวล่างเลยนะครับพอเข้า2ตัวล่างมันจะต้องมีเหลืออีกตัวหนึ่งเป็นตัวดับคือเลข4ต่อมาครับ6 7 9ออก5 6 6เข้าหน่วยล่าง7 9ตัวดับ คำนวณได้6 7 9เหมือนเดิมครับออก7 3 7เข้า10ล่าง คำนวณเมื่อวาน1 2 4ออก9 1 1เข้าหน่วยล่างวันนี้ครับ หลักร้อยเลข 2 10 ล่างเลข 9 หน่วยล่างเลข 1 นะครับ แล้วไปบวก 1 1 2 แต่หลัก 10 ล่างบวก 2 ครั้ง 2 บวก 9 เป็น 11 บวก 9 ครั้งเป็น 20 บวก 1 เป็น 21 เดินหน้าอีก 1 เป็น 22 1 คงที่เป็น 22 นะครับ ได้เลข 2 2 บวก 1 คงที่เป็นเลข 3 3 บวก 2 ได้เลข 5 2 3 5 ครับ เด่นล่างวันนี้งวดนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม เด่นบนลงคลิปไปแล้วติดตามได้ครับ สูตรเก่าเล่าใหม่ทั้งคู่ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ